ครับ ตอนนี้ก็ยังเปลี่ยนห้องแล้ว เป็น316พอดีเนี่ยน้ำเกลือตั้งแต่เมื่อวาน วิ่งอยู่ที่ 30 หยด 30 ดอท ต่อนาที30 ml ต่อชั่วโมง 30 ดอท ดูอะไรอ่ะก็ เขาบอกเพิดจะเต็มไว ขึ้นชั่วโมงถึง2ชั่วโมง แล้วก็เตียงก็ได้เป็นแบบนี้ที่นายเขาต้องการเวลาขึ้นเตียงง่ายดีครับ แล้วก็ทีนี้มาอาการเปาก็คือ เอ็กซเรย์ปอดแล้วมีน้ำอยู่ในปอดอ่ะไอ้พวกน้ำมูกไอ้เสลดอะไรเนี่ยมีอยู่เขาก็ทะลวงล้วงไปแล้ว หลอดเล็กๆนิ้วก้อยครึ่งของนิ้วก้อยเหมือนเส้นผมเลยแต่หนากว่า เหมือนหลอดไซลิงเขาเล็กๆแทง จมูก ซ้ายเขาแล้วก็ขวาเขาซ้ายที่มีปัญหาบ่อยๆก็ออกมาเยอะตอนนี้กลายเป็นว่าน้ำมาอยู่ที่ขวาเยอะ เดี๋ยวยังไงให้ล้างจมูกเบื้องต้นฉันก็เอาเครื่องดูดจมูกของฉันมาด้วย แต่ดูดแล้วมันดูดแค่ตื้นๆดูดตื้นๆลึกๆก็คือเขาเอาอย่างนี้เลยเขาเอาน้ำสมมุตินะเขาจะดูดทางด้านนี้ใช่ไหมครับเอาน้ำหยอดทางนี้เป็นไซลิงนะ แล้วก็หยอดไปฟึบไปเลยเต็มๆเลยแล้วเสร็จนี้เขาก็เอาตัวดูดเป็น ตัวดูดสายยางปุ๊บจ่อไปปุ๊บดูดมาเต็มเลยทั้งน้ำทั้ง ขี้มูกเขา ก็ดีโล่งเลยพอโล่งเสร็จปุ๊บก็ ชิงคิดว่าดีแล้วนะแต่พอเสร็จมันก็มีลึกกว่านั้นอีกโอ้โหทีนี้เอาสายยางที่ยังบอกอะสายเล็กเล็กกว่านิ้วก้อยเหมือนเส้นผมอะ แทงเข้าไปจมูกฟรอกเข้าไปถึงนี่เลยหลอดอาหาร แล้วก็ดูดฟูค่อยๆดึงออกมา ทั้งน้ำทั้งเขาบอกให้เลิกนม2 ชั่วโมงเขาบอกมันยังมีนมอยู่บอกว่าสายยังค้างอยู่ย่อยไม่หมดเขาก็ดูดฟรูดขึ้นมาค่อยๆดึงขึ้นมาอ่ะอีกด้านหนึ่งฟรูดโอ้ยยาวเห็นแล้วแบบ สุดท้ายปากเขาก็แบบแทงปาก เข้าไปจังหวะเขาอ้าปุ๊บแทงเข้าไปเลยโอ้โหเหมือนลงไปจะกระปอดหรือกระเพาะเขาไม่รู้ยาวแล้วค่อยๆดึงออกมาจะอ้วกเขาบอกอ้าวอ้วกได้เลยนะเขาบอกเดี๋ยวน้องจะอ้วกนะบอกครับเอาอ้วกได้เลยมันจะได้ออกให้หมดมันจะได้สำลักเพราะมันตอนเนี้ยน้ำมูกออกมาไม่มีไข้ตอนนี้ไข้อ่อนๆถึงไม่มีไข้ 37.1 จุด อะไรอะ 36.8 เนี่ย 36.8 ถึง 37.1 อยู่ประมาณนี้ อะไรอาจจะรุมบ้างแล้วก็อะไรนะพอแทงดูดจากคอเสร็จปุ๊บก็ดีแต่ทีนี้กลายเป็นว่าน้ำมูกที่มัน ตันๆอ่ะมันออกไปหมดแล้วทีนี้กลายเป็นว่าเด็กเขาบอกว่าเด็กมันจะสร้างน้ำมูกใหม่สร้างอะไรแรงขับเพราะว่ามันแบบไม่สบายอะไรใช่ไหมมันก็จะมีน้ำมูกไหลออกมาบ้างเราก็ดูดเบื้องต้นได้ ตอนนี้ นี่คือผ่านมาทั้งวันนะครับ จนกระทั่งมานอนเชงได้ยินตอนป้อนนมคืดคืดคืด เชงก็ไปแบบมีพยาบาลมาก็เลยลองถามเขาดูว่ามันควรจะเป็นยังไง เขาบอกถ้าน้องนอนได้ น้องนอนได้กินนมได้ ก็ถือว่าไม่มีปัญหา มันมีโอเค มันอยู่ด้านใน ถ้าดูดด้านนอกไม่เจออยู่ด้านใน แต่ถ้าอยากจะดูดเพื่อความสบายใจก็ทำให้ได้ แต่ถ้าเกิดว่าดูดบ่อยๆ เขาเกรงว่าจะแบบ เลือดออกแบบอักเสบอะไรเงี้ยเชงก็เลยเข้าใจเขา ฉะนั้น เนี่ยฟังเสียง ต้องฟังเสียงเขาก่อนว่าไอมีเสมหะไหมอะไรยังไงหายใจมีเสมหะไหม คุณยายป๊าป๊า talk with คุณยายค่ะ คุณยายนะ คุณยาย แล้วต่อ สวนจมูกแล้ว อันจมูกแล้ว กินนมแล้วทุกอย่างแล้ว ที่เหลือก็ไข้ต่ำๆถึงไม่มีไข้ โอเค ก็น่าจะดูอาการเรื่องเอ็กซเรย์ปอด ว่ามีติดเชื้ออะไรไหมไวรัสตัวไหน ซึ่งถามว่ารุนแรงไหมก็ไม่ได้รุนแรงแต่เขาเดี๋ยวขอไอ้นี่อีกทีดูก่อน อาจจะคืนนี้คืนนึงหรือไม่เต็มที่นะ อันนี้เชิงเดาๆนะ น่าจะมีตอนแรกมองไว้ก็คือ 3 วัน 2 คืน ก็คือนอนคืนนี้พรุ่งนี้ก็กลับบ้านได้อะไรเงี้ย แต่ถ้าดูแล้วน่าจะมี 3 คืนขึ้น เพราะคืนพรุ่งนี้น่าจะแบบดูอีกทีหนึ่งดูอาการอีกทีหนึ่งว่าจะนอนอีกคืนเดียวแล้วกลับบ้านไหมอะไรเงี้ย จ้าจ้าหนูพูดได้แล้วโอ้หนู speak with ป๊าป๊าเหรอ speak with คุณยายนะ ป๊า speak คุณยายค่ะ โอเคค่ะบ๊ายบายค่ะ